สายไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็ว สายไฟ โอ้ยขับรถกับพวกมึงยังเม็ดเลยเนาะ โอ้สบายฮะมีรถคีบดันตูดด้วย ใส่มาซะยาวเลย ดูดิอ้อย ยาวมาก นะฮะ กำสุดท้ายเอาไปทับ เอาไปทับตรงกลางนิดหน่อย หกก้อนฮะ โอ้ตั้งแต่ใส่อ้อยมาผมว่าวันนี้เราสูง สูงมากฮะวันนี้ ยาวด้วย แต่ว่าสองก้อนเอ้ย สองก้อนข้างล่างสองก้อนข้างล่างมันไอ้อ้อยมันงอฮะ เขาก็เลยใส่สูงวันนี้ แต่ไม่รู้ว่าน้ำหนักจะได้เท่าไหร่นะฮะ แต่เที่ยวที่แล้วอ่ะ ขาดอยู่ประมาณสี่ร้อยกิโลฮะจะได้จะถึงยี่สิบห้าตัน เนี่ยสาลี่ตัวนี้ถ้าถ้าถ้า ถ้าลากไปโรงงานเนี่ยผมว่า <laughs> สามสิบกว่าแน่ๆฮะ ประมาณ สามสิบห้าตันได้อยู่หรอกผมว่าเพราะว่ามันก็จะยื่นมานู่นจนถึง จนถึงหัว หัวรถไถ แล้วก็ข้างหลังมันก็จะมีโลบาตัวเก่าอีกนะตัดออกประมาณ เป็นเมตรอะตัดออกเป็นเมตรฮะแล้วก็ยื่นท้ายไปอีก สาลี่ตัวนี้เห็นเขาบอกเห็นคนเจ้าของเก่าเขาบอกว่าใส่ได้ประมาณสามสิบแปดตันนะ สามสิบแปดตันไม่รู้เขาใส่ยังไง เขาลากไปได้ยังไงผมก็ยังงงอยู่นะฮะ อ่ะฮะเต็มแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนออกแต่ว่าโอ้เที่ยวนี้ใส่สูงใส่ยาวด้วยวันนี้ ดูดิ โอ้โหสูงจัด เห็นโก้แขกบอกว่าจะกินหมูว่างั้นแต่ว่าคนขับมันไม่หมูดิ นะทางออกประมาณไม่ถึงสิบเมตร จัดใส่เต็มที่เลยว่างั้น เนี่ยต้อง เอาใบอ้อยมาลอง มาลองตรงนี้หน่อยนี่ฮะ มันเอียงเอียงนิดนึง ฮะเต็มแล้วฮะ หกก้อน เดี๋ยวมาดูตอนออกหน่อยฮะว่าจะเป็นยังไง เอามาฮะเดี๋ยวมาชมเสียร้านออกหน่อย ว่าจะออกได้ไหม โอ้สบายฮะมีรถชีพดันตูดด้วย ใส่มาซะยาวเลย ดูดิโอ้ย ยาวมาก โอ้ สายไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็ว สายไฟ โอ้ยขับรถกับพวกมึงยังเม็ดเลยเนาะ ก็ค่อยๆไปได้ไหมเนาะ ขับรถไปดูสายไฟเลยอ่ะมา เดี๋ยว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  เอ๊ะ ปลดสายไฟออกมา โบวิด โอ้ยเลียนน้ำกับบ่ทัน เหลือทางไปโหลดได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมาซ่อมสายไฟเพิ่นอีกดิ ลืมข้าวได้เนาะ โอ้ยลืม <laughs> เสียร้านลืม <laughs> เสียร้านลืมดูสายไฟเขาเกือบถ้าผมวิ่งครับผมไม่เห็นนะผมวิ่งมาไม่ทันนี่เรียบร้อย อยู่บ้านก็ยังขาดเออนี่แหละขับรถนี่ใจลอยฮะ นี่แกมองจากต้นไม้ต้นนู้นอ่ะยังไม่ดูสายไฟเลยเมื่อกี้นี่ ดีนะผมวิ่งมาทันอ่ะ ไม่งั้นก็เรียบร้อยอ่ะ ไปฮะ <laughs> วิ่งมาแบบ ตกใจเลยผมอ่ะ ถ้าผมวิ่งมาไม่ทันอีกสักประมาณ <laughs> สักสิบวิอ่ะเรียบร้อยอ่ะเพราะว่ารถเสียงเสียงรถไถมันดังนะ เพราะว่าไม่ได้ยิน นะฮะ ต้องมาดูต้นไม้อีก โอ้ กิ่งไม้โอ้ลำบากหน่อย หนารถเชฟ <laughs> ขึ้นอ้อยจนลืมจนลืมมีดอ่ะ <laughs>
ไปบ่ได้นะครับงานยังไง มันทางอ้อย โอ้โหโดดแล้วนี่
ฮะ
ทางอ้อยดันโดดแล้วงานไง
ฟันออกก็ได้ตัวงานนี่
ยับได้เลยนะครับพี่ผ่า ยังไม่ยังน้อยบ่ ยับไปอีกไหม
โอ้ดึงขึ้นได้อยู่ดอก
โอ้ยไปถึงงานผมไงมันดันที่สิ
ได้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  ได้
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้า
บ่แม่นเจ้าเจ้าถ้าดึงงานนั่นขึ้นไหม เออเออเออ
ไปบ่ได้มันดันทั่วหัวเสียได้
บ่ถึง
งานพวกงานนี่
เออไปเลยไปเลย ค่อยๆไป
โอ้ยไปเดี๋ยวไหนเว้ย มันตันด้วยยังไงเว้ย
อ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวไปเอามีดก่อนฮะ <laughs> โอ้ คลิปนี้ นึกว่าจะกินหมูเอามีด เดี๋ยวให้กัวแขกเอามา
นี่งานนี่มันมีการดิ ไปไหนบ่เอา
เอามีดมาแล้วมีดมาแล้วนะ
ว่ามันก็ถือมากว่ะ
ฮะมีดนะ
อีกไหนผ้า
ฮะ
ผ้า
ผ้า
พี่ล้มเลยพี่
<laughs> มา มึงเนี่ย ขับรถลืมเอาสายไฟมันแล่นมาบ่ทันไหม
เพื่อนถุยขาด
เออ
โอ้
ถ้าวิ่งมาถ้าผมวิ่งมาไม่ทันนะเมื่อกี้นี่เรียบร้อยอ่ะสายไฟอ่ะ
สายไฟแล้วจะไปตัดเนี่ยน่ะนะ เออ แล้วไงอีกไม่ถืออีกก็
เนี่ย เอา
สายสายไฟเงินจะของกับขาดมาแล้วนี่เพื่อนผู้อื่นเหลือบอกว่าดิ
ขับรถอะไรไม่ดูสายไฟเขาเลยโอ้นี่วิ่งมา วิ่งมาเกือบไม่ทันอ่ะ
ต้องบอกเรา
ดูแต่ต้นไม้อ่ะ
อ๋อเสียง
นั่น
นี่นะนี่นะ
โดนโกแขกแล้ว
เออ เออเออเอาเลย
ตัดออกเลย
จะตัดหรอ แล้วแหวนจัดการหรอก
เชียร์ด้วย
ไปตัด ไปตัดกับผู้นั้นแล้ว
เชียร์ทางด้วยนะแต่แอร์
ว่าทางเลยดิ
เออไปตัดกับผู้นั้นแล้วหลับ เอามาพี่ละพี่
อ่ะฮะระหว่างที่ตัดไม้เสร็จแล้วก็ออกแล้ว ออกมาแล้ว โอ้เสียรันนะขับรถอะไรไม่ได้ดูสายไฟเลย เกือบแล้วเกือบได้มาซ่อมสายไฟให้เขาแล้ว ออกมาแล้วฮะออกมาแล้ว โอ้ต้องตีโค้งหน่อยแล้วครับตรงนี้เนี่ย เอาเลยนะ มาแล้วฮะ โค้งไหม ได้ไหม โอ้ได้การ โอเคฮะเรียบร้อย ถือว่าปลอดภัยนู่นฮะ ต้องคว่ำเลนลงข้างล่างเลยนะโอ้โห ล้อรถไหม เวลาเลี้ยวนี่มันดึงมากเลยนะเนี่ย โอ้โห อ่ะ โอเคนะฮะผ่าน